วันนี้ออยลี่จะพาเพื่อนๆมายังจุดเช็คอินจุดใหม่นะคะของจังหวัดสงขลา นั่นก็คือควนคานหลาวค่ะ เป็นที่ล่ำลือนะคะว่ามีวิวเนี่ยสวยเป็นหลักล้านเลยตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่ที่ร้านอาหารที่มีชื่อว่า The Nine นะคะ ถ้าเราขึ้นมาควนคานหลาวแล้วเนี่ยเราจะเจอร้านอาหารที่เปิดเนี่ยตอนนี้มีเพียงร้านเดียวนะคะ คือร้าน The Nine ที่มีคนมากินเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมร้านที่อยู่บนภูเขาสูงขนาดนี้แล้วเปิดแล้วยังมีคนมาทาน เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่นกนะคะ ที่เป็นเจ้าของร้านว่าถึงที่มาที่ไปของการเปิดร้าน แล้วก็ร้านยังอยู่ได้ยังไงนะคะ โอเค สวัสดีค่ะพี่นก
ดีค่ะ
น้องออยนะคะ
ค่ะ
พี่นกมาเปิดที่นี่นานหรือยังอะคะ
อ่า เปิดยังไม่เป็นทางการจริง ๆ ก็ยังไม่ถึงปีนะคะ อะฮะ
อ๋อแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ผลตอบรับก็โอเคค่ะ ตอนนี้ลูกค้าเริ่มจะรู้จักกันเยอะมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่างจังหวัดเขาก็เริ่มจะรู้ว่า
อ๋อ
เออ โอเคนะ หาดใหญ่บนควนคานหลาว อา มันจะมีร้านอาหาร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่นี่ชื่อว่าอะไรนะคะ ชื่อเต็มๆ
ควนคันหลาว The Nine Bistro Grand Hill and Resort
อ๋อมีรีสอร์ทด้วย
ใช่ มีร้านอาหาร มีเครื่องดื่ม มีกาแฟ มี resort มีที่พัก
มีครบทุกอย่างแค่มาที่นี่ถามย้อนไปนิดนึงค่ะ
ใช่ ใช่
ขออนุญาตถามที่มาได้ไหมคะพี่นก
ค่ะ เมื่อก่อนน่ะที่เนี่ยมันขึ้นยาก ขึ้นลำบาก
อือหือค่ะ
อา มันเป็นควน มันเป็นเขา แต่ว่าคนอะก็ต้องคลานขึ้นมา
อ๋อ
อา มันต้องคลานขึ้นมา แต่เวลาใช่คลานคือภาษาใต้อะ
คลาน คลาน
คำว่าคลานก็คือเนี่ยตะเกียกตะกายขึ้นมา
ตะเกียกตะกายขึ้นมาเพราะมันสูงอย่างเงี้ยค่ะโอเค
อา ใช่แต่พอเวลาลงอะ มันต้องเหลาลงไป
หลาวหลาวเป็นภาษาใต้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ภาษาไทยก็เหลาก็คือก็คือถ้าภาษา
ถ้าเป็นภาษาแกลง
ภาษา ภาษา อ่า กลางก็คือพุ่งลง
พุ่งลงอ๋อโอเคโอเคค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ไปของชื่อที่นี
ใช่ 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 ควน่คานหลาว
ที่ร้านอาหารเนี้ยค่ะมีอะไรที่เป็นอาหารแบบเด่นๆจุดเด่นเลยที่มาแล้วต้องทานนะคะ
แกงคั่วใบชะพลู
โอ้เดี๋ยวต้องรอ
ใช่ เพราะมันเป็นอาหารพื้นบ้าน
ค่ะ
อ่า รสชาติเรา เครื่องแกงอะไร รสวัตถุดิบต่าง ๆ เราก็ใช้แบบพื้นบ้าน แล้วก็เข้มข้นจริง ๆ แล้วก็หมูทอดเคย
ค่ะ หมูทอดเคย
อา ถ้าภาษานี้ก็หมูทอดกะปิ
ที่เดอะไนน์นะคะออยถามนิดนึงว่าทำยังไงให้แบบประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วไปรู้อะค่ะว่าฉันอยู่บนนี้นะ
อา
อาหารฉันอร่อยมากนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราสร้าง เราสร้างเพจเป็นเฟซบุ๊กด้วย เป็นเพจร้าน แล้วก็เรา เราก็มีลง TikTok
ลง TikTok ด้วยกำลังฮิตเลย <chuckles>
ใช่เราลง TikTok ด้วย แต่กระแสที่ตอบกลับมาจาก TikTok เพราะว่ามันจะได้จาก TikTok เยอะมาก ลูกค้าที่มารับประทานอาหารที่นี่ เขาก็โอเค รสชาติอาหารอร่อย อะไรอย่างงี้ แล้วบวกกับบรรยากาศที่ได้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็อากาศดี อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยลง
ค่ะ
TikTok ไป แล้วก็ ก็สื่อกันไป สื่อกันไป สื่อกันไป
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้คนรู้จักควนคันหลาวเยอะมากขึ้น
ณ ช่วงเนี้ยมันเป็นสถานการณ์โควิดด้วย ไม่ทราบว่าที่เนี่ยรับมือกับสถานการณ์สถานการณ์ตรงเนี้ยยังไงมั่งอะคะ
ใช่ คือ หนึ่ง เราอะจะวัดอุณหภูมิ ที่นี่บรรยากาศมันไม่ได้ทึบ เพราะพี่ไม่ได้สะ
ไม่ได้เป็น
ใช่
ปิด
พี่ไม่ได้สร้างให้เป็นห้องสี่เหลี่ยม เหมือนห้องพักพี่ก็ไม่ได้สร้างให้อากาศมันทึบไง ก็เลยมันเป็นอะไรที่โล่งที่มาว่า คือยังไงมันเหมาะสำหรับคนที่ว่าเนี่ยช่วงจังหวะโควิดนี่แหละที่กลัวโควิดอะ แล้วขึ้นมาพักผ่อนที่นี่อะ
เออเนี่ยเป็นคำถามที่ออยอยากรู้ว่าในช่วงโควิดเนี่ยมีการกระทบกับธุรกิจของพี่นกบ้างไหมคะ
สบาย ถามว่ากระทบไหม ไม่ ไม่กระทบตรง ณ จุดนี้นะ มันไม่กระทบเยอะ
อ่าฮะ
นะ มันยัง พี่ยังสามารถที่จะเปิดขายได้
ในอนาคตพี่นกคิดว่าจะขยายตรงนี้ยังไงไปอีกอะคะ
อนาคตของพี่ก็ต้องขยาย resort ลงข้างล่าง
ยังต้องขยายลงไปข้างล่าง
ใช่ขยายลงข้างล่าง แต่ของพี่จะอิงธรรมชาติให้มากที่สุด ให้ลูกค้าได้เห็นกับธรรมชาติ ให้อยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุด
สุดท้ายนี้
อา
พี่นกมีอะไรที่จะฝากคนที่ได้ดูคลิปนี้ว่าฝากอะไรถึงควนคานหลาวหรือว่าที่นี่เชิญชวนให้มาเที่ยวได้เลยค่ะ
อะฮะ ถ้าใครอยาก คือรักธรรมชาติจริง ๆ อยากเห็นทะเลหมอก คือที่สวยงาม แล้วก็อากาศที่บริสุทธิ์จริง ๆ
ค่ะ
ก็คืออยากให้มาสัมผัสที่นี่ได้ อา ที่เนี่ยเราจะพยายามเหมือนอาหารก็เหมือนกัน เราจะเน้นอาหารของภาคใต้
ค่ะ
เราจะเอา อ่า ของชาวบ้านมาจำหน่าย
ค่ะ
มาให้ทุกคนได้ทาน ขนมบ้าน ๆ เพิ่ง
อืมที่ชาวบ้านทำ
มาเสริมใช่มาเสริมกิจกรรม
เป็นรายได้ให้เขา
ใช่พี่อยากจะมีส่วนร่วมช่วยชาวบ้านตรงนั้นว่า เรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะ เราอยากจะช่วยเขาให้เขามีรายได้ อะไรเงี้ยด้วย อะไรเงี้ย ก็เลยพยายามค่อยเป็นค่อยไป
อ๋อ
พยายามค่อยดึงเข้ามาทีละอย่าง ทีละอย่าง อะไรเงี้ย
อ๋อถ้ามีใครจะมาอย่างเงี้ยพี่นกฝากเบอร์ติดต่อไว้ได้เลยค่ะว่าติดต่อเบอร์ไหนอะไรยังไงค่ะ
เดี๋ยว ค่ะ ก็ถ้าเกิดจะเข้ามาพักหรือว่าจองโต๊ะทานอาหารนะคะ ก็โทรมาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หก เจ็ด หนึ่ง เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง หก นะคะ หรือเข้าไปในเพจ อ่า ควนคันหลาว The Nine Bistro Grand Hill and Resort ได้เลยค่ะ
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณพี่นกมากเลยนะคะเดี๋ยวออยต้องได้ไปชิมอาหารที่พี่นกว่าอะไรนะห้มูคั่วเคยกับถั่วนะคะ
ได อาถั่วได้กินแน่นอน ค่ะ
<laughs> โอเคอย่างนั้นขอบคุณพี่นกมากค่ะสวัสดีค่ะ
<chuckles> จ้ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ